กระโปรงอ่ะสั้นมากๆนะคะ เป็นตัวที่แนนโปรดแต่เกล้าไม่โปรดจะไปเต้น TikTok ด้วยชุดนักศึกษาชุดนี้นะคะ
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ
กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับแนนโนนะคะ ในช่องเกล้าแต๊วแหน่ว Channel ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับแนนคนเดียวใช่ไหม อยู่ในคาบชุดนักศึกษาด้วยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่เกล้าอะค่ะ แอนตี้มากๆเกล้าคือไม่ชอบแต่เป็นชุดโปรดแนนเลยนะ โปรดก็ตามเหอะแนนไม่เคยได้ใส่ไปเรียนเลย ด้วยความที่ชุดเนี่ยมันรัดกระโปรงมันสั้น รัดเนี่ยไซส์ก็จะ SS เลย ปกติแนนใส่ไซส์ S แต่พอเอา SS มาใส่คือแบบจะรัดจะแน่นจะทุกอย่างอะ ส่วนกระโปรงนะคะก็จะประมาณนี้ เห็นไหม โอเคนะคะ จะเห็นได้ว่ากระโปรงอ่ะสั้นมากๆนะคะ เป็นตัวที่แนนโปรดแต่เกล้าไม่โปรดนะคะ ไม่เคยได้ใส่ไปเรียนสักครั้ง วันนี้นะคะแนนจะมาแกล้งนะคะ โดยการที่แนนเนี่ยจะไปเต้น TikTok ด้วยชุดนักศึกษาชุดนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปรอดูนะคะว่าเกล้าเนี่ยเขาจะโมโหหรือเปล่า แต่แนนตั้งใจที่จะให้เขาโมโหนะคะ แนนต้องทำให้สำเร็จนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแนนจะเสียชื่อสักกลินลี่ของเรา โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแนนก็แบบไม่มีกระดุมมหาลัยนะ เดี๋ยวทัวร์ลงไม่ได้ โอเคค่ะทุกคนเราแกะกระดุมมหาลัยออกแล้ว แล้วก็เป็นกระดุมธรรมดานะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ หรือใครอยากให้แนนแกล้งเกล้าแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลย โอเค ไปดูกันเลยทุกคน ทุกคนค่ะ ตอนนี้คือเกล้ามาแล้วนะ แต่เมื่อกี้แนนถ่ายไม่ทันตอนที่มันเข้ามา ตอนนี้มันเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวแนนอะจะเริ่มเต้นตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมารอดูกันนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้น แนนคงไม่โดนไม้หน้าสามหรอก
อืม
เนี่ย
ว่าขวางทางสิ
จะเล่น TikTok
ขวางทาง
อย่าพูดนะ อย่าเข้ากล้องด้วย
อืม
โอ๊ยข้าจะมาเต้นกับเขาทำไมเนี่ย
ทำไม
โอ๊ยจะเต้นคนเดียว
เอาเลย
นี่สิมาเต้น
เราจะทำงานพี่ได้ไหมนี่
กะเดี๋ยวยับกล้องก็ได้
โอ้ย เหนื่อย
อย่าเข้ากล้องนะ ป้าย ไม่เห็นขาว่ะ อย่าหันมามองเด้อ หันมามองหน้าเธอเขาไม่อยากเต้นเลยวะ
ใส่หยังชุดนี้เต้น
ฮะ
ใส่หยังชุดนี้เต้น
ก็มันน่ารักนี่นะ
ก็บอกว่าบ่มักบ่มัก
เนี่ยบ่ได้ใส่ไปเรียนนี่แหละ ใส่เต้นบ่ได้ใส่ไปเรียน แยกแยะ
อิหยัง
มันไม่มีอารมณ์เต้นเข้าใจไหมอะ
ไปเปลี่ยนชุด
ฮะ
ไปเปลี่ยนชุด ได้ยินบ่
ไปไปไป
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ
เปลี่ยนชุด
อยากใส่ชุดนี้อยากเป็นสาวมหาลัยอ่ะไม่ได้อยากเป็น น่ารัก
ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
ไม่
มันเสียใส่ชุดมหาลัยเสียชื่อมหาลัยอีก
เจ็บแอว
เอง
บอม มันบ่ได้ มีตามหาลัยอยู่ นี่เราออกแล้ว
ไปใส่ชุดดีๆคันสิใส่ อย่าใส่ชุดนี้ ได้ยินบ่เว้าอะ
ได้ยินอยู่แต่ว่าขอเต้นก่อน เอาเป็นอย่างเนี่ย นั่นกับบริษัทไปเรียนซะหน่อยนั่นก็แค่เต้นซื่อ
อารมณ์ไม่ค่อยดีนะวันนี้
อารมณ์บ่ดีคือกันล่ะก็เลยเต้น
มาเต้นหยังเวลานี้หรอ
สิให้เต้นยามใดก็มันว่างตอนเนี้ย
ทุกเทื่อก็ ไม่เห็นมาเต้นเวลานี้ เขาทำงานอยู่นี่
เอาทำงานเหรอเกี่ยวหยังกันนั่นบ่ได้เห็นก่าวซะหน่อยเลย
มันรบกวน
รบกวนอีหยังก็แค่เสียงค่อยๆเอาเสียงลงก็ได้เด้ล่ะ
พยายามออกไปเพราะว่าเต้น
เต้น เก่าก็อยู่กับเต้น
เฮ็ดนี่ อย่าว่าใส่ชุดนี้เถอะ เต้นโดนแล้ว ก็บอกว่าบ่มักบ่อยากให้ใส่ชุดนี้ บ่รู้เรื่อง
เราเต้นก่อนอย่ากวนนะ ให้จบเพลงก่อน
บ่ ไปเปลี่ยนชุด
No. เอลโคตรดีเลยว่ะ ดีไหม มันเป็นคนบาปเลยอะ
มันไม่น่ารักเลยนะเต้
ฮะ
บ่น่ารักเลยนี่ใส่ดีๆคันนี้เต้นน่ะนะ
แนนบ่มีชุดหนารักเนาะ
ใส่หยังชุดนักศึกษา
บ่มีชุดหนารัก มีแต่ชุดนักศึกษาสั่น
น่ะ ผู้ใส่กระโปรงยาวเต้นครับ
บ่มี แนนมีก็เอามาตัว
เออ
<laughs> No
เบิ่งดู
No
ใส่กระโปรงยาว
ไม่เอาเขาเต้นได้อยู่เนี่ยแป๊บเดียวก็เศร้าเล่นแล้ว
เอา เปลี่ยนใส่อันนี้ใส่ชุดนักศึกษานะ ก็บอกว่า เจ้าของมาเรียนอันนี้แล้วจะใส่ชุดสั้น
แนนบ่ได้ใส่ตามหาลัยได้ล่ะบ่ได้ใส่ตาคณะได้ล่ะ
ก็คือเก่าบ่อยากให้ใส่ มันแบบภาพลักษณ์ของเราอ่ะเราเรียนอยู่ ไม่อยากให้ใส่ชุดอะไรมาเต้นอะไรหน้ากล้องอะไร
สิใส่ตัวนี้ติ
ถ้าจะใส่ชุดนักศึกษาก็ใส่กระโปรงดีๆอย่าใส่กระโปรงทรงเอสั้นเพื่ออะไร นั่นได้ยินบ่บอกอ่ะ เต็ง ได้ยินบ่บอกอ่ะ เขาบ่เฮ็ดงานนี่นี่บ่มีอารมณ์เฮ็ดงานนี่นี่
โอเคยัง โอเคไป ฮะ แบบเนี้ย
อืม อืม น่ารักกว่าอีก
เฮ้ โอ้เอวโคตรดี
อะไร
อ้าวไม่ดูเหรอ
เอ้า
บ่ทันได้จักอัน
ลุงเขียวเขียวลุงจีนี่
เออ
เพื่ออย่างนี้
ลงแล้ว
เดี๋ยวว่า เพื่ออยากให้ใส่ชุดนี้
บ่เห็นกระโปรงถอดเสียเฮ็ดหยัง หาใส่เสีย
ไปเปลี่ยนชุด
บ่ทันได้อยู่ เดี๋ยวแบบจะทำท่าเปลี่ยนชุดแบบนี้ เพลงนี้มันเต้นแล้วมันสนุกมาก ก็ดูนะไม่เชื่อ
บ่เฮ็ดละ
ฮะ
บอกว่าให้เปลี่ยนชุด ก็สิเต้นน่ะ บ่ซั่นก็เซาเต้นมื้ออื่นค่อยเฮ็ด วุ่นวายบ่รู้เรื่องหรอก เฮ็ดงานก็บ่ได้อาบน้ำเด้อมื้อนี้
นั่นก็เต้นอยู่ผู้เดียวก็เอามาอย่างอย่างน้ำลา แง่
อะไร
ก็มาเต้นด้วยกัน ก็เต้นด้วยกันก็ถึงจะให้เขาใส่ไม่ใช่เหรอ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้คือก้าวน่ะไปอาบน้ำอยู่นะคะ เมื่อกี้ก้าวโมโหมาก
เอ๊ะ
อะไร ฮะ
โอ้ไป
ไม่ได้บอกกับไผ่เล่น TikTok ไม่เห็นติ
ตั้งกล้องเหรอ
ไม่ได้ตั้งนี่ไงกล้อง TikTok เนี่ย
อะไรอ่ะวางอย่างนั้น
เอียง
ว่าแล้วแปลก
แปลกจังไหน
ตั้งกล้องทำอะไรเนี่ย
เขาเต้น TikTok อยู่
ปิดคลิปปิดคลิปมั้ง
พี่คิดว่ายัง
ทำอะไรติง
ทำอย่างก็แค่เต้น ว่าอยากจะ
คลิป
โอเคทุกคนตอนนี้คือหมดสิทธิ์เต้นแล้วนะคะ เพราะว่าก้าวจับได้แล้วว่าแนนตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวรอดูชมคลิปต่อได้เลย